สวัสดีครับ เมื่อบ่ายวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้หอสวดมนต์และกุฏิสงฆ์ที่วัดลาดน้ำขาว อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาต่างเป็นห่วงหลวงปู่ธูป วัดลาดน้ำขาว ซึ่งท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ชื่อดัง อีกรูปหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี และยังเป็นเจ้าอาวาสของวัดลาดน้ำขาวแห่งนี้นะครับ ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ หลวงปู่ธูปท่านปลอดภัยดีนะครับ ซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากสามเณรที่วัดนะครับทำการช่วยเหลือหลวงปู่ออกมาได้ทันนะครับ และได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะครับ ที่ช่วยมาปฐมพยาบาลหลวงปู่ และยังช่วยกันดับไฟในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ในเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับทำให้เกิดประกายไฟ และเกิดเพลิงลุกลามไปอย่างรวดเร็วนะครับ และนี่ก็เป็นภาพที่ลูกศิษย์ของท่านได้ถ่ายไว้นะครับ ตอนที่หลวงปู่ท่านนั่งมองกุฏิและหอสวดมนต์ที่เกิดเพลิงไหม้เสียหายนะครับ และท่านก็เมตตายิ้มบอกว่าไหม้ไปแล้วก็สร้างใหม่ขอบใจที่เป็นห่วง แสดงให้เห็นถึงความไม่ยึดติดและความมีเมตตาของหลวงปู่นะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปที่วัดเพื่อไปถวายกำลังใจให้กับหลวงปู่นะครับ และนี่ก็จะเป็นภาพของกุฏิและหอสวดมนต์ของวัดลาดน้ำขาวนะครับ ที่ได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับ ความเสียหายในครั้งนี้นะครับ นับว่าเป็นครั้งที่ใหญ่และหนักมากนะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงพลังศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านที่มีต่อหลวงปู่นะครับ เดินทางเข้ามาช่วยหลวงปู่กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะมาช่วยกันออกแรง เก็บข้าวของที่เสียหายจากเพลิงไหม้ หรือเดินทางมาถวายปัจจัยให้กับหลวงปู่ และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆให้กับหลวงปู่นะครับ ผมขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปกราบหลวงปู่นะครับ ถวายปัจจัยส่วนหนึ่งและถวายกำลังใจให้กับหลวงปู่นะครับ หลวงปู่เมตตาบอกกับผมว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงสบายมาก ผมได้ยินแบบนี้แล้ว ผมรู้สึกตื้นตันใจมากนะครับ หลวงปู่ท่านก็ยังมีเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับ และหลวงปู่ยังเมตตาให้พรมารับพรพร้อมกันนะครับ
กามสโกมิกามจายโตกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโนยังกัมมังกริสามิกรยานังวาปาปังวาตัตตะทายโตวิสามิตินปิหังเปเวกิตพันเตสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต เออสาธุสาธุเอ
สำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญกับหลวงปู่นะครับ เนื่องจากวัดประสบเหตุอัคคีภัยในครั้งนี้นะครับ ก็สามารถเดินทางมาร่วมทำบุญกับหลวงปู่ได้ที่วัดลาดน้ำขาว อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะครับ หรือท่านใดไม่สะดวกเรื่องการเดินทาง ก็สามารถโอนเข้าบัญชีกลาง ชื่อบัญชีวัดลาดน้ำขาว ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชีตามนี้ได้เลยนะครับ ผมได้ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญกับหลวงปู่นะครับ ขอให้ครอบครัวทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ขอให้บารมีหลวงปู่และคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน สาธุครับ